ครับ สวัสดีครับทุกท่าน เฮียหยวนคนเดิมกลับมาอีกแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ โอลิมปิกลียง สกอร์ต่ำ 2.5 นับ 0 กินเต็มนะครับ ยินดีกับสมาชิกที่ตามในช่อง YouTube เฮียหยวนพารวยด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอสรุปผลในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนจาก VIP กันก่อนนะครับ เมื่อวานเฮียหยวนให้ทั้งหมด 4 บิน ยกไปสำหรับตัวฟรี นอกนั้นกินเต็มนะครับ ดันดาร์กชนะ 3-2 ยกกันไป โอลิมปิกลียงต่ำกินเต็ม VIP สเต็ป 2 แตกวัตฟอร์ดชนะ 1-0 แอซักอัลมาสูง 3.3 3.25 นับ 4 กินเต็มนะครับ ยินดีกับสมาชิกในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP ด้วยนะครับ สเต็ป 2 VIP แตก สเต็ป 3 แตก สเต็ป 4 แตก เมื่อวานกินอิ่มทั้งอำเภอจริงๆสำหรับกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเฮียหยวนอย่างเป็นทางการ @liga911 เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ อย่าลืมนะครับ สนใจสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้าไป ก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP แล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคน มาครับมาอยู่แบบพี่น้องแบ่งปันทัศนะแบบตรงไปตรงมาเฮียหยวนแจกทีเด็ด VIP ครับ ในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP จะมีคำอธิบายวิธีการแทงและระดับความมั่นใจให้กับพี่น้องทุกคนได้วิเคราะห์ตาม ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนมาครับมา ครับวันนี้เฮียหยวนสนใจไปทางบอลพรีเมียร์ชิพอังกฤษ เป็นการเจอกันของลิเวอร์พูลแชมป์เก่าในฤดูกาลก่อน เจอลีดยูไนเต็ดแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลก่อนเลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นทีมน้องใหม่ในฤดูกาลนี้ที่ 1 ของพรีเมียร์ลีกเจอที่ 1 ของแชมเปี้ยนชิพที่สนาม : แอนฟิลด์เตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งตรงตามเวลาบ้านเราน่าเสือเป็นทางลิเวอร์พูลต่อ 1.5 หรือราคาลูกครึ่งมาดูการจัดตัวผู้เล่นของลิเวอร์พูลและลีดยูไนเต็ดกันนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลจัดชุดใหญ่ลงสนามเป็นนัดแรกประเดิมให้ในแอนฟิลด์มาในระบบ 4-3-3 มาเน่ ฟามิโน ซาร่าก็ยังลงเป็น3ประสานในแดนหน้า ช่วงนี้3ประสานในแดนหน้าของลิเวอร์พูลช่วงปิดซีซั่นเล่นกระชับมิตรทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับ3ประสานในกองหน้าของลิเวอร์พูลส่วนกองกลางก็มีเฮนเดอร์สันคอยบัญชาการ ถือว่าลิเวอร์พูลชุดนี้เป็นชุดที่เจอร์เก้นคล็อปทำได้ดีในฤดูกาลก่อนและในแอนฟิลด์พวกเขาไม่มีแพ้ใครเลยนะครับในฤดูกาลก่อนส่วนลีดส์ยูไนเต็ดวันนี้มาในระบบ 4-5-1 โดยทิ้งกองหน้าตัวเป้าไว้เพียงตำแหน่งเดียวและทิ้งกองกลางถึง 5 ตำแหน่ง ตามสไตล์ทีมที่เป็นรองเน้นเกมรับและคอยสวนกลับตามสไตล์ลีดส์ยูไนเต็ดที่เลื่อนชั้นขึ้นมาได้เพราะเล่นในระบบการเล่นแบบนี้พวกเขามีเกมสวนกลับ ที่โดดเด่นและเฉียบคมมากแต่วันนี้มาดูสถิติการพบกันพวกเขามีสถิติการพบกันล่าสุดในปี 2016 ในลีกคัพเป็นลิเวอร์พูลชนะได้ไปด้วยสกอร์ 2-0 ส่วนสถิติในบ้านของลิเวอร์พูล 19 นัดหลังสุดในฤดูกาลก่อนชนะ 18 แล้วก็เสมอ 1 เป็นฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์นะครับส่วนลีดส์ยูไนเต็ด 23 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 13 เสมอ 4 และแพ้ 6 ก็เล่นเป็นทีม เยือนที่ดีที่สุดในลีกแชมเปี้ยนชิพ อังกฤษ ที่ 1 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจอที่ 1 ของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษวันนี้สนุกแน่แต่เฮียหยวนยังเชื่อมั่นในแอนฟิลด์ ศักยภาพของนักเตะลิเวอร์พูลเหนือชั้นกว่าลีดส์ยูไนเต็ด และการประสานงานของกองหน้าทั้ง 3 ตำแหน่งที่เฮียหยวนได้กล่าวไว้ข้างต้นก็มีประสิทธิภาพดีและเกมรุกจัดจ้านจริงๆนะครับสำหรับลิเวอร์พูลทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุน ให้กดต่อลิเวอร์พูลตั้งแต่ราคา 1.25 หรือราคาลูกควบลูกครึ่งเป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ มาสรุปช้าๆชัดๆกันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางในการลงทุนสำหรับวันนี้ นะครับเฮียหยวนให้บอลพรีเมียร์ชิพอังกฤษเป็นการเจอกันของลิเวอร์พูลเจอลีดส์ยูไนเต็ดเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งตรงตามเวลาบ้านเรา จากแนวทางที่เฮียหยวนได้วิเคราะห์และสรุปไว้ข้างต้นแล้ววันนี้เฮียหยวนยังมองและชอบไปทางทีมเจ้าบ้านลิเวอร์พูลที่เล่นในแอนฟิลด์ได้โดดเด่นมากในฤดูกาลก่อน ส่วนลีดส์ยูไนเต็ดยังเป็นทีมน้องใหม่ที่ยังไม่เคยเจอทีม จากพรีเมียร์ชิพอังกฤษทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนให้กดต่อลิเวอร์พูลที่ราคา 1.25 หรือราคาลูกควบลูกครึ่งเป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ชอบไหมครับถ้าชอบให้กดตามถ้าไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงต้องเข้าใจหลักในการลงทุนด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามบริเวณด้านล่างเพื่อเวลาเฮียหยวนอัพคลิปสมาชิกจะได้นำแนวทางไปวิเคราะห์ต่อแบบตรงไปตรงมาเฮียหยวนแจกทีเด็ด VIP ครับอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียหยวนและสมาชิกทุกท่าน ก่อนจากกัน คิดถึงการลงทุนคิดถึงเฮียหยวนนะครับทางเรามีเว็บที่ตอบโจทย์ทางด้านเกมกีฬาคาสิโนที่ครอบคลุมความต้องการของสมาชิกครบทุกด้านสนใจในการลงทุนกับเฮียหยวนในรูปแบบการลงทุนแบบใหม่ที่สนุกเล่นง่ายและได้รับเงินจริงๆสนใจสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้วเพียงคลิกกดสมัครเข้าไปก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP แล้ว เฮียหยวนทำโปรโมชั่น จากเว็บแทนคำขอบคุณเพียงคุณแชร์ลิงก์คุณก็จะได้รับยอด turn คืนสูงสุด 1% เป็นโปรโมชั่นดีๆที่เฮียหยวนทำไว้ให้ในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP ได้ข่าวมาว่าเว็บช่วงนี้มีโปรโมชั่นแจกทอง ฟรีๆเพียงคุณทำตาม คุณก็จะได้ทอง ไว้ใส่แล้วนะครับขอขอบคุณ @liga911 เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ ผู้ใหญ่ ที่คอยสนับสนุนเฮียหยวนอย่างยาวนานเล่นจริงโอนไวไม่ผ่านเอเย่นเฮียหยวนดูแลสมาชิกอย่างพี่น้องทุกคนในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP วันนี้เฮียหยวนยังมีความเชื่อมั่นในลิเวอร์พูลต่อลิเวอร์พูลไว้ไม่เสียหายขอบคุณครับ